เขาคือมิกกี้ ฟานเดอเฟนที่มีรูปร่างสูงใหญ่เหมือนกับเซนเตอร์ทั่วไป โดยเขาสูงถึง 193 เซนติเมตร แต่สิ่งที่เขาแตกต่างไปก็คือความเร็ว ชนิดที่หาได้ยากมากๆในตำแหน่งนี้ เขาวิ่งฉีกกระชากแนวรับคู่แข่งไม่เหลือซาก กองหน้าที่เร็วจี๊ดจ๊าดก็โดนเขาจับตายได้อยู่หมัด อย่างจังหวะนี้ที่เขาตัดบอลได้ ก็ลากห่อตะบึงไปข้างหน้าด้วยความไวแสง ก่อนตบให้เพื่อนยิงแบบชิวๆ แล้วดอกนี้ที่เขาตัดบอลได้ตั้งแต่หน้าบ้านตัวเอง ก็ลากขึ้นมาแบบเดี่ยวๆไม่สนใคร แล้วก็ถวายบอลให้ซอนเฮงมินซัดเข้าไปแบบนิ่มๆ แล้วลูกนี้ถือว่าสุดจัด เมื่อเป็นอีกครั้งที่เขาลากขึ้นมาตั้งแต่หน้าประตูตัวเอง คู่แข่งจะยื้อฉุดกระชากก็ตามความเร็วของเขาไม่ทัน ก่อนซัดด้วยอีซ้ายเข้าไปแบบคมๆ ขณะที่จังหวะนี้ทีมโดนโต้กลับเร็ว คู่แข่งหลุดเข้ามายิง ใครเห็นก็ว่าเข้าแน่นอน แต่เขาวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ ไปสกัดได้แบบหน้าตาเฉย แล้วช็อตเด็ดสำคัญนี้กับขายาวๆของเขา ที่ทำให้แมนยูต้องน้ำตานองมาแล้วในนัดชิงยูโรป้า